เจริญพละห้าเพื่อละ อุทธัมภาคิยสัญโญชน์ ภิกขุทั้งหลาย อุทธัมภาคิยสัญโญชน์ห้าประการเหล่านี้ ห้าประการเป็นอย่างไร คือ รูปราคะ อรูปราคะ มานะ อุทธัจจะ อวิชชา ภิกขุทั้งหลาย เหล่านี้แล อุทธัมภาคิยสัญโยชน์ห้าประการ ภิกขุทั้งหลาย พละห้าอันภิกขุพึงเจริญ เพื่อความรู้ยิ่ง เพื่อกำหนดรู้ เพื่อความสิ้นไป เพื่อละ อุทธัมภาคิยสัญโยชน์ห้าประการเหล่านี้ ภิกขุทั้งหลาย พละห้าเป็นอย่างไร คือ ภิกขุในธรรมวินัยนี้ ย่อมเจริญศรัทธาพละ อันอาศัยวิเวก อาศัยวิราคะ อาศัยนิโรธ น้อมไปเพื่อโวสักคะ ย่อมเจริญวิริยะพละ อันอาศัยวิเวก อาศัยวิราคะ อาศัยนิโรธ น้อมไปเพื่อโวสักคะ ย่อมเจริญสติพละ อันอาศัยวิเวก อาศัยวิราคะ อาศัยนิโรธ น้อมไปเพื่อโวสักคะ ย่อมเจริญสมาธิพละ อันอาศัยวิเวก อาศัยวิราคะ อาศัยนิโรธ น้อมไปเพื่อโวสักคะ ย่อมเจริญปัญญาพละ อันอาศัยวิเวก อาศัยวิราคะ อาศัยนิโรธ น้อมไปเพื่อโวสักคะ ภิกขุทั้งหลาย พละห้าเหล่านี้ อันภิกขุพึงเจริญ เพื่อความรู้ยิ่ง เพื่อกำหนดรู้ เพื่อความสิ้นไป เพื่อละ อุทธัมภาคิยสัญโยชน์ห้าประการแล